วันนี้เรามาเดินตลาดสดสุราษฎร์ธานีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในตลาดสดสุราษฎร์ธานีมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเข้าโซนเข้าโซนอาหารสดนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาสายไปหน่อย ก็เริ่มปิดตรงนี้จะเป็นโซนอาหารแห้งก่อน ก่อนถึงอาหารสดนะคะ น่ากินมาก ตรงนี้ก็จะขายกะปินะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านไข่เค็มที่อร่อยมาก ร้านเจ๊แต๋วนะคะ ไข่เค็มที่นี่อร่อยมาก
อันนั้นบันไดอะไรอ่ะ
ใช่ ตรงนี้จะเป็นโซนของแห้ง เดี๋ยวเราจะเข้าโซนของสดกันแล้วนะคะ อ่า ก็จะเข้าโซนของสดแล้วค่ะ เราจะขายไก่ ตลาดก็จะเริ่มวายนะคะ เรามาช้าแล้วเนี่ย อัน อันนี้เป็นอาหารทะเล เดี๋ยวเราจะออกไปหลังตลาดนะคะ ก็จะเป็นของแห้งๆของ อ่า พวก ของที่เก็บไว้ได้หลายวัน อันนี้จะเป็นอ้อมมาทางหลังตลาดนะคะ แล้วก็เดินไป อันนี้จะขึ้นไปบนที่จอดรถของตลาดสดนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหลังตลาดกันนะคะ ไปดูว่ามันจะมีของ เป็นร้านของชำนะคะ นั่นนะคะ ก็มีของขายอยู่ กระเทียมพริกไทย ปูเค็มปูดอง กุ้งแห้งไข่ นี่นะคะ ถือ อันนี้เป็นปูเค็ม
กินนะให้กินผักตัวนะอย่าฮักแต่นี่ให้ทั้งตัวเลย ก็จะอันไหนได้ค่ะเพื่อน นั่นน่ะผมรถเปดองเองเป
โอ้
นี่ก็รับซื้อกู้มาด้วยนะ นี่ดูน้องเองค่ะ ดูดีนะ ซื้อของคนน้อง
อันนี้เป็น
ยังเป็นอยู่ไหมอ่ะ
ปู ปูที่ยังเป็นอยู่นะคะ ปูที่ยังเป็นก็คือ
อ๋อไม่เคยจับปูแบบนี้เลย
แม่ค้าเขาก็เอามาดองเองนะคะ
ก็ว่าแบบนั้น เออ เออจบ
นี่นะคะ
พอแล้วนะนะเดี๋ยวยี่สิบบาทเปล่าไว้ ยี่สิบบาทอะไร
อ๋อนี่เคยจับปู
เคยจับไหม
เคย ปูนาตัวใหญ่เลยแหละ ตัวใหญ่แบบตัวนี้
น่ากินไหม
ไม่ใช่ปูเปรี้ยวนะเป็นปูนา
อ่าไปจับปูนาที่ไหน
เออตรงนู้นที่ร้านพ่อตัวใหญ่เลย
มามา โอเค เราก็ได้ปูเค็มแล้วนะคะ ก็จะเดินกลับเข้าไปในตลาดสดอีกครั้งหนึ่ง เสร็จภารกิจการตามหาปูเค็ม เราจะเดินกลับเข้าไปในตลาดสดตรงนั้น อันนี้ก็เป็นข้างบนก็จะเป็นขายของ ขายเสื้อผ้าแฟชั่น ขายของ ขนมที่มาจากทางใต้นะคะ ที่เป็นชั้นข้างบนๆนะคะ แต่ชั้นล่างสุดเนี่ยก็จะขายพวกอาหารสดนะคะ เดินกลับเข้าไปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
รับหมดแล้วนะพี่ดี
นี่จะเป็นผัก อันนี้จะเป็นโซนอาหารทะเลอีกแล้วนะคะ กลับมาที่โซนอาหารทะเล นี่ขนาดตลาดวายแล้วนะคะ ก็ยังคึกคื้นมาก พอข้ามจากโซนอาหารทะเลนะคะ เราก็จะมาโซนผัก ก็จะมีโซนของแห้ง ปนๆกันอยู่ แต่โดยโดยรวมแล้วโซนนี้จะเป็นโซนผักนะคะ
ก็พักให้นั่นน่ะ
ไม่เอา
ไอ้นี่ดีกว่าเดิมนี่ไหนนะ ไอ้พักให้มากิน นี่ก็แล้วนะ โอ้นี่
น้ำตาลในปี๊บนี่แล้วเหรอ ยังเลยยังไหม
ไปแล้ว
น้ำตาล
ไม่ไม่
เนี่ยถึงกำลังพี่ว่าเล็กๆก็จะไปกินม้า
นี่ไม่เคยกันนี่เดี๋ยวก็จะได้ ว่าไอ้นี่อ่ะน้ำปลาร้า แต่ก่อนนี่เนี่ยเป็นก็ว่าด้วย
มันออกหวานแต่เนี่ย
เอาของแม่แต่นะว่าเอาก็จานไหนอ่ะ ก่อนนี่อะไรนี่ เราเติมปรุงรส ด้วยเคยกินอ่ะก็ไม่
อ่า
ของไม่ไม่ร้อยใช่ไหม
ไม่ได้แล้วมันมันออกหวานหวานมันมันมันไม่
ของไม่ไม่ร้อยของมือนึง
เออ
เดี๋ยวเลยที่อะไรนี่ เส้นลงฟาง เกิดไม้นี่ก็ไม้
เออ อ๋ อ
ไอ้นี่อ่ะน้องนี่ของอะไรนี่
อ๋อเนี่ย
มัม ก็มาหมูเขาทำปลาร้าเพชรนะเพื่อนนี่นะ ดีอร่อยไหมหน่อย
อันนี้
ของไงเนาะ
อันนี้แม่เหรียญ
ของไงก็
แม่เหรียญ
แม่เหรียญ
อร่อยไหมกัน
ไม่รู้แต่ว่าคงคงไม่เคยกินรสเนี่ยมันออกหวานหวานแต่มันมันมันปรุงรสนั้น มัน
นี่กี่บาทนี่
แต่ว่ารสเนี่ยยังไม่เคยกินที่ไหนไม่รู้ว่า
สามห้าวะ
ไม่รู้อันนี้กับเนี่ยเมื่อกันไหม
สีขาว
มันคนละเจ้ากันเว้ยนี่เออเออเจ้าดิ
มันเจ้าเดียวอันนี้ก็ไม่แต่ว่ามันคนละสู้กัน
เออนี่สู้ได้เลยกันนะ ยีดทุกจานโอ้นี่ต้อง
เออลองเอานี่ไปก็ได้นี่เพราะว่าแต่อันนี้มันจะออกหวานไปฮิต
อันนี้มันคนละอันนี้เป็นอันใหม่
นี่กี่บาทนี่
อ๋อ
สามสิบห้า
เอาไว้ซื้อน้ำปลาร้านะคะ
ทอนห้าบาท
เดี๋ยวมันก็มาแล้ว
อะไรอ่ะ เออเนี่ยไข่ปลาเรียวกิ้วนี่
ใช่บ่
ไม่ใช่ไม่รู้ไข่ปลาอะไรไม่รู้ อันนี้ไข่ปลาอะไรนี่ เออเรียวกิ้ว
เออไม่เนี่ย
เออ
โอ้โกใกล้ด้วยนะเดี๋ยวนี้
น่ากินไหม
ไม่บอกว่า
ความมรกต
กุ้ง เดี๋ยววันนี้เราจะมีภารกิจย่างหอยตอนเย็นกันนะคะ แล้วเราก็เลยมาหา ปูเค็มน้ำปลาร้าเพื่อที่จะทำส้มตำนะคะ อันนี้ทางเดินตลาดสดมันก็จะแฉะๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะออกจากโซนของสดนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะ ไป ออกนอกตลาด ทั้งสองนะคะเป็นของทางใต้ก็พวกพวกขนมพวกขนมของใต้นะคะก็จะอยู่ชั้นสองเนี่ย แต่เราไม่ได้ขึ้นไปนะคะวันนี้เดี๋ยววันหลังจะพาลองเข้าไปดูนะคะ ก็เป็นโซนเครื่องแกงของแห้ง
เนี่ยตรงที่หมาดอง พอจ้าพอจ้า ใส่นี่ก็ได้ค่ะ
ซื้อถั่ว
นี่เลยนี่ก็ยัง ค่ะ ขอบคุณค่ะ ชู เออหัว นี่จะชูกันเลย ไม่ ไอ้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 
ก็จะออกไปนอกตลาด ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้
จากข้างนี้ยืดสีนะคะพี่ก็ว่ายืดสี
ขนมลา
ไปเอาแล้วนี่มันถือก่อนถือก่อนครับนู่นกินนะหน่อย
ไม่เอาเอาก็ได้เออนั่นก็ได้ เอออันนั้นก็ได้
นี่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 
นี่
ก็แก้มันนี่ก็ตัดมันนี่
ไม่ใช่อยู่
เนี่ย
นู่นไปซื้อของแก้แกกำลังนู่นอันนั้นแมงต้อม แมงต้อมนะ ไปซื้อของแก้ว่า
คือก็ของก็แค่เลยมาก่อน นั่นน่ะ
เอาอะไรอ่ะ
เอาสามสิบ
แกเม็ดหรือไม่แก
ไม่ต้องแกะก็ได้เม็ด หรือแกะเอง เอาแบบไม่ต้องแกะเม็ดนะ
แม่ก็เอากูที่ยิบเลย
อ่ะ
คนละครึ่งนี่คนละครึ่งไหม
คนละครึ่งอ่ะ เดี๋ยวมีมีมี
ได้ไหมคะ